คนที่ใช้โดรนได้เนี่ยก็ส่วนมากเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวก PDF ก็คือกองกำลังพิทักษ์ประชาชนซึ่งเป็นกลุ่มเยาวชนหนุ่มสาวของพม่าที่มีความรู้อะ คนกลุ่มนี้เนี่ยจะไม่เน้นการใช้กำลังมากผู้ภาษาชาวบ้านก็คือใช้สมองมากหน่อยใช้การโจมตีระยะไกลเป็นการทำลายทั้งขวัญกำลังใจเมื่อทำลายกองทัพเป้าหมายทางทหารได้ก็แสดงว่าตัวของกองทหารเองเนี่ยก็มีความอ่อนแอเป็นเป้าหมาย เขาไม่มีขีดความสามารถในการป้องกันตัวเองอันนี้ชัดเลยถ้าไปในขนาดนี้แสดงว่าระบบการป้องกันภัยทางอากาศใช้การไม่ได้หรือใช้การได้แต่ไม่ดี สิ่งที่เขาจะทำลายต่อไปนะครับซึ่งถ้าแม่นพอนะก็คือเรื่องของน้ำแล้วก็เรื่องของอาหารน้ำมัน3เรื่องเนี่ยลองดูถ้าเกิดขึ้นมานี่ก็แสดงว่าระบบการป้องกันของเนปิดอร์นี่เป็นปัญหาแล้วเขาจะปั่นป่วนมาก หน้าแล้งเป็นช่วงที่ต้องทำการรบกันถ้ารอถึงหน้าฝนเนี่ยโดรนก็บินยากบังคับก็ยากจริงนะโอกาสชนะไม่มีแล้วนะผมเชื่อว่าช่วงนี้จะโหมแล้วอีกประมาณสักเดือน2เดือนนี่แหละครับจะเป็นช่วงที่เราจะเห็นว่าจะเกิดสิ่งที่ผมเรียนให้ทราบไปนี่นะครับว่าจะเกิดขึ้นไหมถ้าเกิดก็นับไปนิดหน่อยก็อยู่ไม่ได้
ท่านพงศกรคะการที่ข่าวระบุว่าโดรนของฝ่ายต่อต้านที่เข้าบุกไปถึงฐานที่มั่นในเนปิดอว์เนี่ยมันมาถึงจุดที่เรียกว่าวิกฤตหรือว่าใกล้จะเข้าสู่ความพ่ายแพ้ของกองทัพพม่าแล้วหรือเปล่าคะเพราะว่าเข้าไปถึงฐานที่เป็นเมืองหลวงเลยอะค่ะ
ก็ถือว่า มีความคืบหน้ากว่าเดิมนะครับเพราะว่า โดรนที่ใช้เนี่ยไม่ใช่โดรนระยะไกล มากก็5กิโล10กิโลแล้วแต่ขนาดเพราะเราไม่ทราบขนาดไงไม่ทราบว่าเป็นยังไงเป็นประเภทไหนรุ่นไหนนะครับแต่ว่าทราบว่ามีจำนวนเยอะอยู่ แล้วก็คนที่ใช้โดรนได้เนี่ยก็ส่วนมากเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวก PDF ก็คือกองกำลังพิทักษ์ประชาชนซึ่งเป็นพูดง่ายคือเป็น กลุ่มเยาวชนหนุ่มสาวของพม่านะครับที่มีความรู้อะนะไม่ใช่ชนกลุ่มน้อยนะพวกนี้จะเป็นพวก PDF ก็คือชาวพม่าที่หนีการปราบปรามของทางรัฐบาลทหารพม่าไป แล้วก็มีความใกล้ชิดกับ ทาง NUG ก็คือรัฐบาลเงา ของทางองซาน ทีนี้คนกลุ่มนี้เนี่ยจะไม่เน้นการใช้กำลังมากอันนี้จะต่างจากที่เราเข้าใจว่าที่เกิดการรบกันที่ชนกลุ่มน้อยใช่ไหมที่มีการยิงอะไรกันมากมายเนี่ยชนกลุ่มนี้จะใช้ค่อนข้าง ผู้ภาษาชาวบ้านก็คือใช้สมองมากหน่อยใช้แรงงานน้อยหน่อย ก็คือใช้การโจมตีระยะไกลเป็นการทำลาย ทั้งขวัญกำลังใจแล้วก็เรื่องของการ เรียกว่าฐานทัพเนี่ยคือจริงๆที่มันลงไปที่รันเวย์คือรันเวย์ของ ตัวของฐานทัพ ทำให้เครื่องบินกองฐานอากาศขึ้นไม่ได้นะครับซึ่งเป็นข้อดี ในการที่จะทำให้ ชนกลุ่มน้อยรวมทั้งตัวของ PDF เองเนี่ยปลอดภัยนะครับ ทีนี้จะถามว่าถึงขั้นยึดไหม ในความเห็นผมเนี่ยนะครับตัว PDF เองเนี่ยอย่าเรียนให้ทราบเขาไม่เน้นการใช้กำลัง เขาจะมีอาวุธเบาท่านเองนะครับแล้วแต่เขาก็ไปฝึกมาอย่างดีนะแต่เขาจะใช้พวกนี้ ทำลายการ เขาเรียกว่าทำลายขวัญทำลายสิ่งก่อสร้างทำลายเป้าหมายทางทหารเปรียบเทียบทางยูเครนก็เหมือนที่ยูเครนไปทำลาย กองฐานทัพไปทำลายคลังน้ำมันของรัสเซียนั่นแหละหลักการเดียวกันเลยนะทำแบบเดียวกันเลยก็คือไปทำลาย ในตัวเมืองหลวงเลยตรงหัวใจของ รัฐบาลทหารพม่าเองเลยเพื่อให้เห็นว่าหนึ่งเขาไม่มีขีดความสามารถในการป้องกันตัวเองอันนี้ชัดเลยถ้าไปในขนาดนี้แสดงว่ากองทัพทหารพม่าเนี่ยระบบการป้องกันภัยทางอากาศใช้การไม่ได้ หรือใช้การได้แต่ไม่ดีไปถึงขนาดนั้นได้นะครับ อันที่สองก็คือเมื่อทำลาย อย่างสมมุติว่าทำลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยทำลายกองทัพเป้าหมายทางทหารได้ก็แสดงว่าตัวของกองทหารเองเนี่ยก็มีความอ่อนแอเป็นเป้าหมายนะครับแล้วถ้าต่อไปเนี่ย ตัวของโดรนต่างๆเนี่ยไปทำลายสิ่งสำคัญอันนี้ก็อาจจะเป็นการแนะไปว่าไม่ทราบนะครับก็คือทำแบบยูเครนนั่นแหละไปทำลายพวกคลังน้ำมันนะครับไอ้ที่มันเขาจะไป คือ รัฐบาลเนี่ยจะสู้กับฝ่ายที่ต่อต้านได้ง่ายๆก็คือเขามีน้ำมันเยอะ มีพวกไอ้การไฟฟ้าเยอะอะไรต่างๆพวกนี้ที่เขา ได้เปรียบอยู่เนี่ยก็ไปทำลายตรงนั้นถ้าทำลายตรงนั้นได้เนี่ยก็ไปไม่รอดนะครับในขณะเดียวกันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งอันนี้พูดมานานแล้วนะครับก็คือเรื่องของการตัดการส่งกำลังบำรุงอันนี้ก็ทำได้โดยการก่อกวนนะครับ ซึ่งเราก็ทราบว่าเส้นทางจากทางจีนมาเนี่ยก็ติดเรียกว่าตัดขาดไปแล้วมาไม่ได้นะครับหรือแต่ทางไทยเข้าไปทางแม่สอดนะครับซึ่งก็มีปัญหาว่าจะเข้าไปที่เนปิดอว์ได้ไหมเพราะต้องผ่านย่างกุ้งนะครับย่างกุ้งก็โดนระเบิดโดนถล่มแบบเดียวกันเนี่ยคล้ายๆกันแบบเดียวกันเนี่ยนะครับทำให้ ตอนนี้ในตัวย่างกุ้งเองก็ขาดเรื่องของน้ำมันที่จะใช้ประจำวันนี่นะครับกับน้ำมันพืชพวกของกินของใช้ต่างๆนี่ขาดแคลน พอย่างกุ้งขาดแคลนก็ไม่มีจะส่งไปเนปิดอว์ ถึงส่งกันราคาแพงหรือมีจำกัด ก็ทำให้เนปิดอว์เนี่ย ตัวของเองเนี่ยก็จะขาดแคลนสิ่ง มนุษย์เราเนี่ยเรียกกองทัพเดินด้วยท้อง คือจะมีอาวุธดียังไงก็ตามถ้าไม่มีอาหารกินเนี่ยไม่มีอาหารรับประทานเนี่ย หรือไม่มีเครื่องอุปโภคบริโภคเพียงพอเนี่ยจะมีปัญหา นะดังนั้นฝ่ายผมเชื่อว่าทาง PDF เนี่ยก็จะต้องมองจุดนี้ สิ่งที่เขาจะทำลายต่อไปนะครับซึ่ง ถ้าแม่นพอนะ ก็คือเรื่องของน้ำ นะครับแล้วก็เรื่องของอาหาร น้ำมัน สามเรื่องเนี่ยลองดูว่าจะทำอันนี้เชียร์ป่ะไม่ทราบลองดูนะครับว่าถ้าเกิดขึ้นมานี่ก็แสดงว่า ระบบการป้องกันของเนปิดอร์นี่เป็นปัญหาแล้วเขาจะปั่นป่วนมาก แล้วสุดท้ายเนี่ยยังไม่จำเป็นจะต้องไปบุกไปฟันกันแบบในสมัยโบราณ ก็ยอมแพ้ได้เหมือนกันคืออยู่ไม่ได้ไม่มีอะไรกินเหมือนกับสมัยโบราณเขาปิดล้อมเมืองอ่ะแล้วก็อยู่เฉยๆวันนี้คือดีก็โยนขนมปังไปบางๆชิ้นเล็กๆอ่ะโยนเข้าไปให้ชาวเมืองไปแย่งกันกินอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะกินอีกหน่อยแต่ไม่มีแล้วอ่ะ ไอ้ความรู้สึกแบบเนี้ยมาทำให้คนข้างในเนี่ยอยู่ไม่ได้และยอมแพ้นะครับอันนี้ก็เป็นการปิดล้อมนี่ก็เป็นการทำของทั้งพวกมองโกหรือกับพวก ฐานมุสลิมพวกมัวทำแถวสเปนแถวอะไรต่างลักษณะเดียวกันนะครับคือล้อมเมืองนะครับอันนี้ผมเชื่อว่า คงไม่มีการเข้าไปรบในเนปิดอว์เพราะว่ามันมีความเสี่ยงมากเนปิดอว์ ก็มีถนนทางดีมีการสร้างเมืองใหม่เลยมีชั้นใต้ดินนะ มี สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆปิดอยู่ข้างในเยอะแยะไปหมดเลยดังนั้นเฉพาะตัวทหารทำอะไรไม่ได้หรอกแต่ประชาชนรอบๆนั้นแหละ คนที่อยู่ในนั้นเนี่ยเขาจะอยู่ไม่ได้แล้วทำให้บีบ ให้รัฐบาลทหารพม่าเนี่ยอยู่ไม่ได้ตามดังนั้นเนี่ยเราก็ทำรอบๆนะทำในเรื่องของสิ่งอุปโภคบริโภคทางไร้แหละรวมทั้งพลังงานแล้วก็ช่องทางในการเดินทางเข้ามาซึ่งบางที ถ้ามองอย่างนี้ PDF ก็อาจจะมองไปที่ตรงเส้นทางหลัก2เส้นที่มาจากย่างกุ้ง ก็มีถนนสายเก่าเส้นหนึ่งกับเรื่องของ ทางด่วนผมก็เชื่อว่าจะต้องมีการป่วนในการใช้โดรนไป มีรถวิ่งมาก็ไปวิ่งชนไปคือมันไปนิดเดียวไม่กี่กิโลเองก็ไปทำลายบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับทำให้การเคลื่อนการขนส่งเนี่ยลำบาก พอการขนส่งลำบากมาจากย่างกุ้งแค่เส้นเดียวเนี่ยก็ทำให้เนปิดอว์จบแล้ว จบเลยคือไปไหนไม่ได้แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงสุดท้ายก็กินตัวเองแล้วก็อยู่ไม่ได้อันนี้ก็เป็นภาพรวมที่ผมคิดว่าขั้นต่อไปน่าจะเป็นอย่างนี้เมื่อเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ ในการที่ว่าเขาไปทำเรื่องของถนนหนทางทำเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องอาหารการกินเนี่ยก็แสดงว่า ให้เวลาอีก45วันหรือ60วันเป็นอย่างมากน่าจะอยู่ไม่ได้ เราก็บวกไปนะครับแต่นี่ก็ลองดูก่อนว่าเขาจะเริ่มได้ไหม แต่มันน่าจะทำได้เพราะตอนนี้เข้าไปอยู่ใกล้แล้วผมว่าไม่เกิน10กิโล มันก็อยู่รอบๆนั่นแหละอยู่รอบๆคุณก็แทรกซึมไปแล้วก็ปล่อยโดรนไปได้เยอะๆเดี๋ยวก็อยู่ไม่ได้เอง นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการผมเชื่อว่าเดี๋ยวคงจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ถามว่า จะรอไปอีกไหมผมไม่รอแล้วเพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง หน้าแล้งเป็นช่วงที่ต้องทำการตามการรบกันถ้ารอถึงหน้าฝนเนี่ยโดรนก็บินยากบังคับก็ยากจริงนะ โอกาสชนะไม่มีแล้วนะผมเชื่อว่าช่วงนี้จะโหมแล้ว อีกประมาณสักเดือน2เดือนนี่แหละครับจะเป็นช่วงที่เราจะเห็นว่าจะเกิดสิ่งที่ผมเรียนให้ทราบ ไปนี่นะครับว่าจะเกิดขึ้นไหมถ้าเกิดขึ้นก็นับไปนิดหน่อยเดี๋ยวก็อยู่ไม่ได้ครับ
ค่ะ ถ้าใครติดตามมาตลอดนะคะ เราคุยกับท่านพงศกรมาตั้งแต่ช่วงปฏิบัติการ 1027 นั้นเริ่มต้นขึ้นในปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ ท่านพงศกรก็บอกแบบนี้แหละว่าให้จับตาช่วงหน้าแล้ง จับตาช่วงหน้าร้อนเมษาพฤษภานะคะ ว่าอาจจะมีสิ่งที่เป็นการบุกแบบมีนัยสำคัญหรือความพยายามในการจะปิดเกมของกลุ่มฝ่ายต่อต้าน ซึ่งในช่วงใกล้กลางเมษานะคะ ก็เกิดปฏิบัติการขึ้นจริงที่บุกมาใจกลางเนปิดอว์ทีนี้ถ้าเราไปมองเฉพาะส่วนที่เป็นยุทธศาสตร์ของปฏิบัติการล่าสุดนะคะกับอาวุธที่ใช้ โดรนเนี่ยที่ใช้ในการโจมตีรอบนี้นะคะ ประสิทธิภาพที่จะสร้างความเสียหายอย่างแท้จริงเนี่ยทำได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าอาวุธที่ใช้ในขณะนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่อาวุธของขวัญเท่านั้นคะท่าน แล้วก็พื้นที่เหลือเนี่ยด้านรอบข้างรอบนอก ถ้าจะยุทธศาสตร์แบบปิดล้อมเนี่ยก็ต้องไปใช้กำลังทหารอยู่ดี
คือจริงๆขณะนี้นี่ถ้าถามถึงกะเหรี่ยงเนี่ยกะเหรี่ยงเข้าไป ผาอ่างใช่ไหมผาอันหรือผาอ่างแล้วแต่จะเรียกเนี่ยนะครับแล้วก็ ตัวของเมียวดีเนี่ยเขายึดเรียบร้อยแล้วนะครับมีหลายพวกเข้ามาช่วยกันยึดดังนั้นในตรงเนี้ย สินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยจากไทยไปพม่าเนี่ยจบละไม่มีเขาย่างกุ้งไม่ได้เขาขอแค่นี้ นะครับถ้าขอแค่นี้ได้ปั๊บเนี่ยย่างกุ้งก็ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกได้รับอย่างเดียวคือจากท่าเรือ ซึ่งก็อาจจะมีคนส่งบ้างไม่ส่งบ้างอะไรก็แล้วแต่แต่มันยากแล้วล่ะนะครับ ดังนั้นการปิดเกมเนี่ยก็คือการทำให้อดอาหาร นะผมยังเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่ตอนนี้ถ้ามาดูที่ตัวของโดรนเนี่ยโดรนเขาก็เป็นโดรนแบบเกษตรนะมาซื้อแถว ฝั่งไทยนี่แหละไปซื้อไปแล้วก็ไปติดระเบิดซึ่งมักจะเป็นลูกปืนครก ปืนครกแล้วแต่ว่าจะถ้ามันใหญ่หน่อยก็คอ81ได้ถ้าเล็กหน่อยก็คอ60ได้ซึ่งมันก็เป็นระเบิดซึ่งไม่ระเบิดแรงนักรัศมี5เมตร10เมตรเนี่ยแต่ว่ามันก็เกิดความเสียหายถ้ามีจำนวนมากพอนะครับดัง แล้วถ้าเกิดสมมติแค่ลูก2ลูกเนี่ยตกไปที่รันเวย์ก็บินไม่ได้แล้วนะครับแต่นี่มันไอ้ที่เราจะต้องการก็คือการปั่นป่วนให้เกิดการหยุดการขนส่งอาหารหยุดการขนส่งน้ำมันอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งเราเป็นเป้าหมายต่อไปแล้วคุณจะทำนะครับซึ่งก็คิดว่าเดี๋ยวเขาคงจะดำเนินการเรื่องแบบนี้แหละแล้วก็โหมใส่เข้าไปที่ตัวกลางเมืองเพื่อให้คนประชาชนเกิดความ ขวัญเสียแต่ไม่ควรจะไปทำร้ายกับพลเรือนนะแต่ไปทำพวกโรงไฟฟ้าพวกอะไรต่างๆที่มันเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันขุมทรัพย์บริษัทต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ คนก็ตั้งคำถามว่ารัฐบาลทหารพม่าเนี่ยป้องกันตัวเองไม่ได้หรือไงคุณไม่เก่งพอเหรอ ในบอกว่าจะมาดูแลประเทศไงอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเกิดความปั่นป่วนแล้วก็ตัวของทหารเองก็จะเสียขวัญ พอเสียขวัญมากๆปั๊บก็เปลี่ยนข้างดีกว่า ซึ่งเราก็จะพบว่าตอนนี้ก็เริ่มมีการย้ายข้างมีการยอมแพ้อะไรต่างเรื่องแบบเนี้ย มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องรบกัน นะซึ่งถ้าจะรบก็รบตอนสุดท้ายก็ได้แต่ว่าเรื่องแบบเนี้ยมันทำได้โดยการจุดให้มันเกิดขึ้นแบบนี้ขึ้นมาพอเกิดขึ้นแบบนี้ขึ้นมาไม่นานหรอกมันก็จะเห็นความอ่อนแอความอ่อนไหวของรัฐบาลทหารพม่าซึ่งเขาไม่มีคือพูดง่ายๆเป็นทหารเฉยๆเนี่ยไม่มีใครมาช่วยดูแลเนี่ยมันไปไม่ได้หรอกครับ นะดังนั้นสิ่งที่คุณกีตาร์ถามมี2เรื่องใช่ไหมว่ามันจะไปจัดการได้ยังไงนะครับซึ่งก็เรียนให้ทราบว่ามันคือการปิดล้อมนั่นแหละ แล้วก็โดรนเนี่ยมันแข็งแรงขนาดไหนมันมีใช้ขอได้มันระเบิดได้มันไม่ใช่ว่าบินชนเฉยๆนะครับมันระเบิดได้ซึ่งเรื่องนี้ก็เขาเตรียมกันมาพอสมควรแล้วนะครับก็คิดว่ามันจะมีผลแต่มันวันนี้มันเริ่มต้น ดังนั้นเราต้องดูต่อไปผมคิดว่าจะต้องหนาแน่นขึ้นแล้วถ้าหนาแน่นขึ้นถึงจุดที่ว่าเอ้ยมันเหมือนกับเป็นหาฝนแล้วนะมันเป็นเรื่องที่โอ้มันลงตรงนู้นก็ตรงนู้นก็ตูมตรงนี้ก็ตูมแล้วเนี่ยอันนั้นแหละเราจะเห็นว่าตัวรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยรับมือยังไง นะถ้าไม่สามารถรับมือได้คือโดนทุกลำบินได้100 ลำก็ลง100 ลำเนี่ยอันนั้นเป็นปัญหาแล้วนะครับว่าคุณไม่สามารถสู้ได้นะครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าท่านอ่านเกมการรับมือของทางกองทัพพม่านะคะ อ่านใจของพลเอกอาวุโสมินออนไลน์นะคะ โดรนบุกเข้ามาที่ใจกลางขนาดนี้นะคะ ก็เหมือนกับเป็นการกระตุกหนวดเสือนะคะ เป็นการหยามหน้าอย่างมากเลยนะ เข้ามาถึงกลางเมืองหลวง ท่านมองว่าเขาจะตอบโต้ยังไงคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามีศักยภาพ มีกำลังในการจะตอบโต้ฝ่ายตรงกันข้ามหรือเปล่า
คือตัวของเครื่องบินกับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเหลืออย่างละ100 ลำมั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับปัญหามันก็คือว่าตัวของชนกลุ่มน้อยเนี่ยเขามีคือบางแห่งเนี่ยเริ่มมีแล้วอย่างกะเหรี่ยงเริ่มยิงแล้วนะครับอย่างกระฉินยิงข้างบนสุดเนี่ยยิงแล้วยิงตกด้วย ก็แสดงว่าเขาเริ่มมีอาวุธที่จะยิงเขาเรียกว่าประทับบ่าและยิงใส่ยิงจรวดใส่เครื่องบินได้ ถ้าเครื่องบินของทางมินออนไลน์ขึ้นไม่ได้หรือขึ้นแล้วตกเนี่ย มันก็แสดงว่าเขาไม่มีอะไรจะรบแล้วไม่มีอะไรจะสู้ อันนั้นแสดงว่าจบแล้วเพราะว่าไอ้ระบบป้องกันภัยทางอากาศเนี่ยคุณป้องกันโดรนไม่ได้การเดียวกันคุณไปโจมตีเขาก็ไม่ได้ไปโจมตีเพื่ออะไรเพื่อให้คนเหล่านี้แตกกระเจิงถอยออกไป มันจะได้เอามาโดรนมาใช้ไม่ได้นะครับหรือไม่ก็ไปลาดตระเวนดูซิว่าโดรนมาจากไหนยังไงความจริงทางพม่านี่มีเขาเรียกว่าระบบ เรดาร์นะเรดาร์อย่างดีด้วยหลายหลายตัวเลยนะครับซึ่งมันน่าจะเจอนะผมยังสงสัยว่าทำไมไม่เจอ
ค่ะใช่กำลังจะถามท่านว่าเขาล้ำสมัยขนาดว่ามีระบบเรดาร์ตรวจจับไหม
มัน
เพราะเห็นว่าเป็นเมืองหลวงเขาน่าจะมีระบบป้องกันนะคะ
มีอย่างดีด้วยแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมใช้ไม่ได้ผมก็ยังงงๆมันจะทำตัวเหมือนรัสเซียป่ะคืออะไรก็ในกระดาษดูดีหมดเลยพอถึงเวลาเจอจริงเขาทำอะไรไม่ได้ไอ้นี่ก็เป็นเรื่องขำๆนะแต่ก็ต้องดูต่อไปเราก็ต้องดูเราก็ดูเอาเฉพาะผลแล้วกันไอ้ที่ว่าเขาจะเขียนว่ายังไงเราไม่รู้แต่รู้ว่าผลว่าไป100 ลำทำลายได้100 ลำอย่างนี้ถือว่าคุณไม่มีการป้องกันอันนี้ตัวของมินอองไลน์จะทำอะไรก็มันต้องใช้การมาทางอากาศตอนเอง เพราะว่าตอนนี้เขาเหนือกว่าก็เรื่องการมาทางอากาศดังนั้นผมเชื่อว่าก็ต้องใช้ฮอใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยบินขึ้นไปตรวจเพื่อว่าไอ้ PDF เนี่ยอยู่ตรงไหนกันแล้วก็พยายามถล่มพยายามยิงจากทางอากาศให้มากซึ่งมันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เพราะว่ามันจะต้องอยู่ที่ตัวกำลังทางภาคพื้นดิน ซึ่งเราไม่แน่ใจเพราะว่ากำลังทางภาคพื้นดินเนี่ยทำไมปล่อยให้กะเหรี่ยงเนี่ย บุกเข้าไปถึงที่ผาอานได้ซึ่งใกล้ๆกับเมืองย่างกุ้งนะห่างไม่เท่าไหร่เลย ทำไมคุณปล่อยได้แล้วข้างบนเนี่ยตัวของ เนปิดอร์เองก็เจอพวกคารนีก็บุกมาใกล้หรือไม่กี่กิโลเองทำไมคุณปล่อยได้ ถึงว่าเอาตรงนั้นโอเคตรงเนปิดอร์มันมีเขาล้อมรอบเราก็อาจจะเข้าใจได้แต่ว่าทำไม ยังปล่อยให้เข้ามาได้ใกล้ขนาดนั้นไอ้ตรงนี้คือปัญหา คือถ้าคุณปล่อยมาใกล้แสดงว่ากำลังหลักที่จะดูแลรอบๆเนี่ยมันไม่ค่อยเข้มแข็งไง ถึงแม้จะมีเยอะนะแต่เหมือนกับว่าไปรวมอยู่ที่ศูนย์กลางซะมาก ซึ่งมันไม่มีการระวังป้องกันนะจริงๆมันต้องกระจายต้องขยายพื้นที่เยอะๆนะจะโดนล้อมโดนแรงต่างก็เอาส่วนกลางยิงช่วยตรงที่อยู่ ที่บริเวณ เป็นจุดบริวารเนี่ยหรือที่ไกลออกไปเนี่ยก็พยายามแจ้งเตือนมาแล้วก็เอากำลังทางอากาศไปช่วยปืนใหญ่ไปช่วยตัวเองก็ดูแลตัวเองให้ได้มันก็จะเป็นการกันชนกลุ่มนั้นออกไปแต่ถ้าเขาเข้ามาใกล้ประมาณ5กิโล10กิโลได้อย่างเงี้ย แล้วแต่รุ่นของโดรนเนี่ยก็แสดงว่ามีปัญหา มีปัญหาแล้วล่ะนะครับซึ่งอันนี้ มันก็แสดงว่าเขาไม่มีเรื่องของเราป้องกันไม่มีกำลังที่ออกไปไกลจากเมืองหลวงมากนัก ซึ่งมันใกล้เกินไป มันก็เหมือนกับว่าอะไรล่ะเหมือนกับว่าอยู่กรุงเทพเนี่ยแล้วเขาเข้ามาถึงใกล้ๆฝั่งธนแล้วอะ เราไม่ใช่ฝั่งธนแบบอยู่แถว ศาลายานะฝั่งธนอยู่แถวแถวบางคงบางแคแล้วเนี่ยใกล้ๆแล้วอย่างนี้ไม่ไหวนะอย่างนี้มันเสี่ยงเกินไปนะครับ
ส่วนกองทัพที่เป็นฝ่ายต่อต้านนะคะท่านพงศกรคะคือถ้าจะโจมตีส่วนที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานเส้นทางลำเลียงเสบียงแบบนี้นะคะ ในแง่ของการป้องกันต่างๆเนี่ยท่านมองว่ากองทัพพม่ามีหรือเปล่าคะเพราะว่าเขาน่าจะย่อมรู้ว่ามันมีส่วนที่เป็นส่วนสำคัญสำหรับหัวใจของการเดินหน้าประเทศอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานโรงไฟฟ้าที่ส่งน้ำหรือกระทั่งเส้นทางอาหารเองก็ตามเขาน่าจะต้องเข้มงวดกวดขันในจุดนั้นนะคะ
ก็อยู่ที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศไงเพราะว่าเขาใช้โดรนใช่ไหมแล้วโดรนเนี่ยมันบินต่ำก็ได้มันก็ลำบากหน่อยนะเพราะมันไม่ใช่เครื่องบิน มันแล้วมันตัวมันเล็กนิดเดียวดังนั้นเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือของทางบินออนไลน์ต้องดีพอ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มเราจะต้องดูต่อไปสักอีกสัก15วัน ดูว่าเอ้มันโดรนเข้าไปเนี่ย 100% มันไปโจมตีได้ 100% ไหม ถ้าโจมตีได้ 100% เลยเนี่ยก็แสดงว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศเขาเนี่ยไม่สามารถจะจับตรวจจับโดรนได้ แล้วถ้าตรวจจับโดรนไม่ได้นี่คือจบเลยนะก็บินเลียดมาเขาทำลายได้ทุกอย่าง ไอ้ที่บอกอยากจะป้องกันก็คือได้แต่ว่าไปเอากำลังไปตั้งอยู่แล้วก็ เหมือนกับช่วงยูเครนช่วงแรกๆอ่ะที่เอาปืนไอ้ ปืนลูกซองบ้างปืนสั้นปืนยาวไปคอยดักยิงอ่ะ แต่ตอนหลังเขามีระบบแล้วได้จากเยอรมนีไป อันนี้หมายความว่านี่แหละก็คือวิธีการป้องกันดีที่สุดก็คือไปยิงเฝ้าเลยแล้วถ้ามีก็ยิงใส่นะครับนั่นวิธีการที่ เบาอะไรเรียกว่าแย่ที่สุดแล้วถ้าจะทำได้นะครับแต่ว่า ถ้าปล่อยไปแล้วเห็นว่าโดรนไปทำลายได้หมดเนี่ยภายในสัก15วัน ข้างหน้าสักครึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ยยังทำลายได้เนี่ยนะเป็นปัญหาใหญ่แล้วนะครับแปลว่า ไปไม่รอดนะพูดฟันธงได้เลยว่าไปไม่รอดถ้า15วันนี้คุณป้องกันโดรนไม่ได้คุณ รับรองว่าเสียขวัญแตกตื่นเป็นการใหญ่แน่นอนครับ